สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา update Copy trade ของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ ก็ยังอยู่ได้นะครับ อยู่รอดปลอดภัยอยู่ ยังไม่แตก ยังไม่เสียวขนาดนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็น ranking ก็อยู่ที่อันดับที่เจ็ด อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ ก็คือนี้นะครับ ผมตอนนี้ผมมีระบุไว้แล้วนะครับ ว่าเป็น high risk แล้วก็ทำกำไรทุกวัน เป็น daily profit แล้วก็มีรหัส ไอ ดี อยู่ที่ จี เอ็ม พี สี่หกเก้าห้าศูนย์ นะครับ ความสามารถในการทำกำไร แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่ามันคำนวณมาจาก based on ที่ทุนเท่าไหร่นะครับ ทุนเท่าไหร่กันแน่นะครับ ในระบบมันนะ เอ่อ แต่จริงๆมันใช้ทุนแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์ครับ ในส่วนของขั้นต่ำนะครับ ก็ประมาณก็คือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือ หนึ่งหมื่น เซน ตอนนี้มีพอร์ตผู้ติดตามอยู่ ยี่สิบสาม พอร์ต แล้วก็มีเงินทุนทั้งหมดนะครับ รวมของ master ด้วยนะครับ หกพัน เหรียญ แบ่งกำไรอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงแบ่งกำไรนี่มันไม่ได้ fix ที่ ยี่สิบสอง นะ บางทีผมก็ปรับเพิ่มขึ้น บางทีผมก็ปรับลดลงนะครับ แล้วแต่ผม ต้องบอกว่าแล้วแต่ผมนะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ผลงาน อ่ะ เราไปดูผลงานกันนิดนึง เอ่อ มันมีเรื่องที่ผมจะต้องมาแชร์ด้วยนะครับ ว่าความน่าเชื่อถือของระบบบางอย่างมันไม่น่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องบอกไว้ก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นในแพลตฟอร์มนี้เนี่ย ความน่าเชื่อถือในเรื่องของ overall ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของผลกำไรรวมทั้งหมดเนี่ย แปดพัน กว่าเนี่ย มันไม่น่าเชื่อถือนะครับ มันไม่จริงนะครับ ถ้าดูจากพอร์ตแล้วมันไม่ใช่ ถ้าดูจากความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ แต่โอเค คือมันทำกำไรได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกกำไรเยอะๆสูงๆแบบนี้เนี่ย มัน มันต้องตี มันต้องเป็นพอร์ตสดๆใหม่ๆ ไม่มีการเติม มีจุดเริ่มต้นที่ ที่รู้ชัดเจนว่า เออ เขาเริ่มกันที่เท่าไหร่แน่ อันนี้ผมอ่ะ ก็ร้อยดอลนะ แต่ทำไมมันขึ้นมาเป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน ก็ไม่รู้ แปดพันเจ็ดพัน ก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้มันคิดยังไงของมัน อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของอีกระบบหนึ่งที่เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งมีคนพวกโดยเฉพาะพวกเทรดเดอร์รู้มาก พวกประสบการณ์มีมาบ้างแล้ว พวกรู้เยอะ พวกรู้เยอะจะถามหา My Big Book อ่ะ จะบอกว่ามันก็เชื่อถือไม่ได้นะ เออเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานว่าไม่ถึงเชื่อถือไม่ได้ แต่แม่งก็โง่เชื่อกันจังเลยนะครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามันแค่ช่วย ช่วยพิจารณาได้ระดับเดียว เออ แต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวการันตีอะไรทั้งหลายแหละว่า โอ้ เชื่อถือตรงนี้ได้นะ อะไรนู่นนี่ บอกเลยว่าเชื่อถือไม่ได้ ผมจะพาไปดูทำไมเชื่อถือไม่ได้ ตลกชิบหายเลย วันนี้ผม เอ่อ ผมมาพบ พบนะ ผมมาพบเมื่อวานนี้เองนะครับ เรามาดูกันนะครับ พอร์ตนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของกำไร เรามาดูส่วนของกำไรนะครับ กำไรเนี่ย ที่ผมมาสังเกตอะ ผมก็งงเนี่ย คือตรงเนี้ย กำไรมันขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เกณฑ์เนี่ย เกณฑ์เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอ่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันคิดเฉพาะกำไรหรือมันคิดต้นทุนไปด้วยนะ เหมือนอย่างเช่น ถ้าคิดต้นทุนด้วยเนี่ย ก็คือ ร้อย กับอีก ร้อยสิบสอง ก็รวมเป็น สองร้อยสิบสอง เนาะ ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเกณฑ์ไง ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเฉพาะในส่วนของกำไรไหมอะ เหมือนอย่างไอ้พวกที่เป็นแบบเนี้ย อย่างเนี้ยทำกำไรได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สมมุติว่าเดือน เอ่อ อันนี้อะไร สิงหากรก สิงหากรกฎามิถุนา อย่างเช่นเหมือนเดือนมิถุนาอย่างเงี้ย ทำกำไรได้ ยี่สิบสี่จุดสองแปด มันควรจะเป็นเฉพาะกำไรถูกไหม เฉพาะกำไรถูกไหม มันก็คือควรจะประมาณ ถ้าทุนร้อยดอลมันก็ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ ก็คือ ยี่สิบสี่จุดสองแปด ดอลนะ ถ้าอันนี้ขึ้นมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่ามันต้องทำกำไรได้เป็น double ก็คือจากทุน หนึ่งร้อย เป็น ถ้า ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ กำไร อันนี้มันขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้กลางเดือนแล้วนะ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันนี้เนี่ย ถึงวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับ มันขึ้นโชว์ว่า สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ มันขึ้นโชว์ว่า สิบ ร้อย สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็ควรจะ ถ้ารวมทุนมันก็จะต้องเป็น สามพัน เอ้ย ไม่ใช่ ก็ต้องเป็น สามร้อย สามร้อย กว่าเหรียญ เออ สามร้อยสิบสอง เหรียญอะไรประมาณนี้ แต่ผมไปลองไป summary ในพอร์ตดูเนี่ย ในเดือนสิงหาเนี่ย มันจะเป็น สองร้อย ได้ยังไง ในเมื่อ summary ออกมาแล้วมันแค่ ร้อย กว่าเอง เรามาดูนะครับ อันนี้ก็คือพอร์ต master นะฮะ อันนี้เลยนะ มาดูนะ เอ่อ custom period เลือก เอ่อ เอ่อเลือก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 วันที่หนึ่งสิงหานะครับจนถึงปัจจุบันนะครับสิบห้านะครับ กดนี่ไง มันทำกำไรได้แค่หมื่นสามพันนะครับแต่นี่เป็นพอร์ตเซนมันทำกำไรได้แค่หนึ่งหมื่นสามพันกว่า ซึ่งมันควรจะก็คือร้อยสามสิบสองจุดเก้าห้ามันควรจะโชว์เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ไหมอ่ะ ตามหลักแล้วอ่ะเนาะเออแต่ว่ามันกลับโชว์อยู่ที่สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์อืมจริงๆมันควรจะแค่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณอ่ะนะเนี่ยคนแม่งก็แล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้ข้อมูลตรงนี้มันไม่ตรงกับพอร์ตจริงๆเนี่ยแม่งก็ทำให้คนแม่งแบบเขาเรียกอะไรอ่ะกลายเป็นเหมือนอู้กำไรมาเยอะจังแต่จริงๆพอได้จริงๆแล้วมันนิดเดียวนึกออกปะเออประมาณเนี้ยอันเนี้ยผมก็จะมาบอกแชร์ให้เห็นของจริงว่าความน่าเชื่อถือของมันไม่มีก็อย่าพยายามที่จะดักดานโง่ในเรื่องของจะเอาแต่ My X X My X Book อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะผมคิดว่าดีที่สุดเลยดีที่สุดเลยก็คือไปลองเองเลยไปลองด้วยทุนน้อยๆนะครับถ้าจะถ้าจะไป copy ใครอ่ะไปลองด้วยทุนน้อยๆอืมนะครับหรือถ้าจะขอเอ่อ investor password ได้ก็ขอไปไปไปดูเอาไป summary เอานะไป summary ดูอ่ะเดือนที่แล้วได้เท่าไหร่อ่ะไปดูกันมาดูเดือนนี้นะ July เนาะถึงสิ้นเดือนอ่ะเฮ้ยอันนี้เดือนแปดเจ็ดวันที่หนึ่งเจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดไปดูกันอ่านี่ไงมันได้มาแค่ร้อยยี่สิบหกเหรียญซึ่งมันควรจะเป็นร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นึกออกปะมันควรจะเป็นร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่มันโชว์อะไรสองร้อยห้าสิบเจ็ดเวอร์ไปปะเวอร์มากเวอร์มากมากอืมนะครับอันนี้ก็เอ่อจะบอกว่ายังไงดีล่ะคือถ้าอยากจะได้ความชัดเจนนะควรจะขอ Investor Password ถ้าเขาให้นะถ้า Master เขาให้นะครับโอเคต่อไปนะครับก็อืมไปดูตรงไหนต่อก็มาให้ดู เอ่อ ใครที่สนใจเออ ใครที่รู้สึกสนใจก็ ไปกด Copy ตรงด้านหลังได้นะครับ ไปกด Copy ตรงด้านหลังได้ ไม่ต้องเปิดพอร์ตนะครับ ไปกด Copy ได้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะสร้างพอร์ตให้เอง ยกตัวอย่างเช่น ผมจะ Copy อ่ะผมกด Copy ปุ๊บ มันมีให้เลือกว่าสร้างใหม่ เราก็สร้างใหม่ แต่ถ้าเกิดเราเปิดพอร์ต เราต้องเปิดพอร์ตให้ตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทบัญชี ประเภทแพลตฟอร์ม นะครับ ถ้าเราจะเปิดพอร์ตเองเนี่ย เราก็ต้องเปิดพอร์ต ประเภทบัญชีนักลงทุนหรือผู้ติดตาม แล้วก็ประเภทแพลตฟอร์ม เราต้องเลือกเป็น เอ็ม ที โฟร์ มันถึงจะโชว์ list ให้เราได้มากดนะครับ นะเราถ้าไม่มีพอร์ต เราก็เลือกสร้างใหม่ นะครับ ง่ายๆ ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้เพราะมันจะ fix ให้เราเลย ไม่ต้องไปนั่งปวดหัวอยู่ ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถตั้งไว้ที่ Copy ตามยอดเงินทุนได้เลยนะครับ Leverage ก็ตั้งไว้สูงสุดนะครับ มันให้ ห้าร้อยต่อ ห้าร้อย รหัส จี เอ็ม พี นะครับ ไอ ไอ บี นะ จี เอ็ม พี สี่หกเก้าห้าศูนย์ นะครับ ใส่ ใส่ก็ดี ก็สนับสนุน master ส่วน ตรงนี้ติ๊ก แล้วก็เปิดบัญชี จากนั้นคุณก็เอาเงินไปฝากในพอร์ต จบ แค่นั้นแหละ นะครับ ถ้าคุณกดตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะไปโชว์พอร์ตของคุณอยู่ในเมนู บัญชีทันที นะครับ มันเชื่อมต่อเอง แล้วก็อีกอันนึง ไม่ต้องไปกดรัวๆเปิดบัญชีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันขึ้นมาพอร์ตสองพอร์ตสาม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องย้ำ เอ่อ Copy พอร์ตไหนเอาเงินไปใส่ในพอร์ตนั้นนะครับ ไม่ใช่ไปใส่ในพอร์ตอื่น เพราะมันมีคน Copy พอร์ตหนึ่งแล้วไปฝากเงินอีกพอร์ตหนึ่งมันคง Copy อยู่หรอกนะ เออ ก็ อันนี้ก็มาเล่าในส่วนที่มัน มัน มันเกิดความผิดพลาดกันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกอะส่วนใครที่อยากจะดู detail ด้านใน ก็กดเข้าไปในตัว master คนที่เราสนใจอันนั้นแหละสมมติสนใจผมใช่ไหม ก็ กดเข้าไปดูจะมีสองพอร์ตนะครับ ตัวที่ทำกำไรได้เรื่อยๆ ก็คืออันนี้ ตัวนี้ก็ได้เรื่อยๆเหมือนกันแหละ แต่อันนี้น้อยหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะ อันนี้ไปดูกันเลยก็ได้ อันนี้จะอยู่เป็นพอร์ตที่สอง อันนี้จะแบบเนิบเนิบ เนิบเนิบ นะครับ เนิบเนิบ เนี่ย ประมาณนี้ เดือน August ก็คือเดือนสิงหาตอนนี้ สามสิบเอ็ด จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่ามัน สามสิบเอ็ดจุดสองหก จริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดู เพราะพอร์ตนี้ผมก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า นะ ก็ ประมาณนี้มีผู้ติดตาม ยี่สิบสาม คนเป็นฝากขั้นต่ำก็ร้อยเหรียญตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกหมื่น ทั้งหมดนะหกไม่ใช่ หกหมื่น หกพัน หกพัน บาท นะครับ แล้วก็เราเนี่ยผลการเทรดอะไรต่างๆเนี่ยดูตรงนี้ไปดูตรงนี้ได้เลย จะดูของหนึ่งเดือนสองสัปดาห์สามเดือนหกเดือนหรือทั้งหมดก็แล้วแต่ครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ไปดูตรงไหนก็ดูไป ก็ที่ผ่านมาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ช่วงหลังกระฉูดหน่อยเพราะว่า อืมกราฟมันวิ่งดีอ่ะ มันก็มีนะที่คัดทิ้ง อย่างเมื่อวาน อ่า พูดถึงเมื่อวาน เมื่อวานผมก็คัดทิ้งนะ คัดทิ้งกำไรไปประมาณ เอ่อ รู้สึกจะ พันห้าร้อย เซน ก็คือ สิบห้า เหรียญ นะครับ ก็คือคัดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรนะครับ คัดเฉพาะกำไร เพราะถ้าผมไม่คัดนะ ไอ้ตรงนี้มันต้องขึ้นมาประมาณ สองร้อยแล้วมั้ง ใช่ปะวะ ไม่ถึง เอ่อ เดือนสิงหาวันที่หนึ่งถึงวันที่อ่านี้ก็ได้ ถ้าผมไม่คัดมันจะต้องขึ้นมาประมาณ สองพันมั้ง ไม่พันกว่า ไม่ไม่ใช่พันกว่า หมื่น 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 หมื่นสาม หมื่นสี่ แต่เมื่อวาน เมื่อวานอยู่ตรงไหนเออ วันที่สิบห้า เนี่ยเมื่อวานคัด ที่จะไม่ใช่เมื่อวานหรอก เมื่อเช้า ผมคัดเมื่อวาน เมื่อเช้า จริงๆ ถ้าไม่คัดก็ฟ้า โอ้ อยู่ที่เรา เราตัดสินใจเนาะ เพราะเราเป็นคนดูแลระบบ เราก็ตัดสินใจที่จะคัด เสียดายอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าไม่คัดก็คือกำไรเยอะเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ ไป Copy เอา แต่ผมต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่าคน Copy เนี่ย ส่วนใหญ่ ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ทั้ง ยี่สิบสาม พอร์ตเนี่ย เอ่อ ผมคิดว่าประมาณ ยี่สิบ พอร์ตเนี่ย เขา เขา เขากำไรหมดแล้วนะ เขาไม่มีขาดทุนแล้วนะ เออ ก็ไม่รู้ใครมากดเพิ่มอีก สองสาม พอร์ตตรงหลัง นั้น นะครับ ต้องควบคุม เอ่อ เขาเรียกอะไรวะ คือถ้าใครลงเพิ่งมาลง มันต้อง มันต้อง set set เรื่องของความเสี่ยงควบคุมเรื่องของจอดาวกันก่อน แบบเหมือนกับ เอ่อ อาจจะต้องตั้ง Copy ตามขนาดล็อตนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยเหรียญนะ Copy ตามขนาดล็อต เสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องไปปรับตัวคูณที่มันลดลง จากแฟก หนึ่งจุดศูนย์ เป็น ศูนย์จุดห้า อย่างน้อยมันก็ลดความเสี่ยงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือน หรือกี่วันก็แล้วแต่ อย่างน้อยเราก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเคสครั้งไหนที่ผมทำเสียขึ้นมาเนี่ย คุณก็เสียไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องไป fix fix lot fix fix การออกหลอตให้มันเล็กลง นะครับ จะ copy ตามขนาดทุนไม่ได้ เพราะว่าถ้า copy ตามขนาดทุนนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องยอมรับ การสูญเสียได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ นะครับ จริงๆ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็ไม่เยอะ แต่อาจจะเยอะสำหรับ คนที่มีทุนทรัพย์น้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็มา อัปเดต Copy trade นะครับ อันนี้เคลียร์ออเดอร์ไปหมดแล้วนะครับอันนี้มันยังค้างอยู่หนึ่งชั่วโมง ไม่มีออเดอร์ค้างแล้ว ไม่มีออเดอร์ค้างเรียบร้อยผมเคลียร์แล้ว อันนี้ก็วันนี้ก็ทำขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว เพราะว่าจากเดิมมัน เก้าพันหนึ่ง ขึ้นมา สองร้อย กว่า เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้คืนหมดแหละ เพราะว่าเดิมทีมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เซน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ